สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแกะกล่องเครื่องออกกำลังกายนะครับ Domyos EL 500 นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า โฆษณาว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องนี้ ผมซื้อมาจากเน็ตนะครับ เดี๋ยวไปดูโฆษณากันเลย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกล่องกันเลยนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อก็คือ ช่วงนี้ผมอยู่แต่บ้านนะครับแล้วก็ กักตัวอยู่แต่ที่บ้านทีนี้ ก็เลยรู้สึกว่ากินหนักเลยนะครับไม่ได้ไปฟิตเนสไม่ได้ไปวิ่งเลยนะครับ ก็เลยซื้อ เจ้าตัวนี้มาออกกำลังกายนะครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องออกกำลังกายที่แรงกระแทกต่ำนะครับ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเพราะว่าเป็นอาการน็อกนี่นะครับ หรือว่าหัวเข่ามันชิดเข้ามาแล้วก็เป็นเท้าแบน ก็เลยคิดว่า ออกไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่าจะดีนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ เป็น weight training นะครับ แล้วก็ลองชั่งดูน้ำหนักดูก็ จาก 57 มา 62 แล้วก็เลยไม่ไหวแล้วครับ เลยตัดสินใจสั่งมาเลยนะครับ เครื่องนี้ 10,000 บาทครับ ทีนี้เราก็ลองมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราแก้ปัญหาได้โดยการเรียกคุณพ่อมาช่วยต่อสายแพนะครับ ผมก็เลย ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จในการต่อนะครับ จริงๆ สายแพมันต้องดันแรงๆแต่ผมกลัวมันหัก กะจะส่งคืนแล้วครับ ทีนี้ ด้วยความโชคดีเราสามารถ ประกอบได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็จะมาดูตัวเครื่องนะครับ มีจอแสดงผลนะครับ เชื่อมต่อแอปได้นะครับ ครับพอเสียบปลั๊กขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นว่า go นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ถ้าเราปั่นไปเนี่ยมันก็จะนับถอยหลัง เริ่มปั่น แล้วมันก็จะเริ่มจับเวลาให้เรานะครับ แล้วก็ดู heart rate ได้นะครับ อัตราชีพจร นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามีโชว์อะไรบ้าง มีดู RPM ก็คือตัว rep per minute นะครับของเครื่องรอบต่อนาทีว่าเราปั่นกี่รอบ นะครับ อันนี้ก็คือผมตั้งไว้ที่เลเวล1นะครับ ได้ 2 แคลอรี่นะครับ ฝั่ง ขวาสุดจะเป็นแคลอรี่นะครับ ไอตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตได้นะครับ วางดูทีวีหรือว่าเชื่อมต่อแอป เพิ่มโปรแกรมออกกำลังกายได้เลยนะครับ ผมว่าสะดวกมากเลยครับ ครับข้อดีข้อแรกนะครับก็คือเครื่องมันมีแรงต้านต่อเนื่องนะครับ ไม่สะดุดนะครับ ก็คือ มันมีตัวน้ำหนักถ่วงไว้ 13 กิโลทำให้แรงที่ได้นะครับ หรือว่า torque ที่ได้มันต่อเนื่องนะครับ 2 ก็คือมันเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ เราสามารถเพิ่มโปรแกรม หรือว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับวิดีโอให้เราเหมือนปั่นขึ้นเขาปั่นอะไรเงี้ยสนุกมากครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ROM หรือว่า Rate of Motion น่ะดีมากนะครับก็คือ การก้าวจังหวะก้าวแล้วก็ความยาวก้าวค่อนข้างพอดีนะครับ เหมือนปั่นในฟิตเนสเลยก็ว่าได้ครับ ครับสำหรับข้อเสียนะครับก็คือมันมีการวัด heart rate หรือว่าชีพจรที่ช้านะครับ เวลาจับนะครับ มันจะขึ้นที่ 80 ทุกครั้งนะครับ แม้กระทั่งเราเหนื่อยนะครับ มันจะขึ้นที่ 80 แล้วก็ขึ้นไปจนถึง 130 กว่า หรือว่า heart rate ที่มันถูกต้องนะครับ กว่ามันจะวัดได้มันใช้เวลาช้านะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับแอปไม่บันทึกผลครั้งก่อนนะครับ ก็คือถึงเรากด ครั้งนี้ไว้แล้วนะครับ ตั้งเป้าหมายว่าอาทิตย์หนึ่ง500 แคลอย่างเงี้ยครับ ผลครั้งก่อนมันจะไม่ขึ้นมานะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นปัญหาของแอปเหมือนกันนะครับ ที่มันไม่ยอมขึ้นนะครับ ข้อเสียก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ โดยสรุปนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดมีงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถซื้อรุ่น EL 900 ถึงมันปรับความชันแล้วก็ดีกว่านี้ได้นะครับ ตอนแรกผมก็จะซื้อครั้งนั้น แต่ว่าด้วยความที่โทรศัพท์เริ่มเสียนะครับ เลยว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็เลยคิดว่า ซื้อแค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะทิ้ง รุ่น EL 900 ให้ด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตก็คิดว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นเครื่อง EL 900 เหมือนกันนะครับ เวลาถ้าเกิดเก็บเงินได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็แปะไว้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ